โอเคละกันนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมเซโนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรีวิวเวนท์ใหม่สำหรับ D4DJ นะครับ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ก็ผมขออนุญาตมารีวิวเวนท์วันที่สองนะครับ เนื่องจากก็คือมันมีเหตุเกิดขึ้นก็คือเน็ตมันล่มนะครับ ก็คือ สาม บี บี เนาะผมใช้นะ ผมก็เลยเล่นในอ่าในอีมูไม่ได้ ปกติผมจะอัดในโทรศัพท์แต่ไปๆมาๆผมขี้เกียจดีกว่านะครับ โอเค มาเราก็เข้ามาอยู่ในหน้าของแรกกันดีกว่านะครับ ก็บอกเลยว่าอันนี้อีโมจิของซาโอรินะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอ่าเอฟเฟกต์ควันหรือฝุ่นอะไรสักอันหนึ่งเนี่ยแหละครับ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะสวยใช้ได้เลยนะครับเนาะดูดิ เท่ด้วยนะ มีกระดาษลอยด้วย โอเค ส่วนอันนี้ก็คือน่าจะเป็นไอ้นั่นอะเนี่ย เอาเป็นอันนี้ อ๋อ แสง อันนี้เป็นธีมคาร์บอยนะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายประกาศจับโนอาเนาะ ตามนี้ครับผม บังด้วย อันนี้ก็เป็นอาซาโอริเมดนะครับผม อันนี้ก็เพชรสามร้อยนะครับ แร่ห้าอันนะครับ แล้วก็ชิปไพ่มันจะมีสองสีนะครับ แต่ผมแลกไปแล้วอันสีฟ้านะครับเนาะ หลักๆคนแรกก็จะเป็นแร่นะครับ ก็เป็นเพชร แล้วก็เป็นอีโมจินะครับ แค่นี้ก็พอแล้ว แล้วก็เป็นพวกบัตร skill อ่า บัตร skill บอล แล้วก็ อา อี เอ็กซ์ พี บอลนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ใครที่แร่น้อยก็อย่าลืมแลกแล้วกันนะ ต่อไปนะครับ เราไปดูการ การกระบ้าละ เราไปดูกาชากันดีกว่านะครับ ว่ากาชาเด็ดไหมแจ่มไหมนะครับไปผมขออ่ารีวิวกาชาเติมนะครับ กาชาเติมมันก็เหมือนกับกาชาโปรตีนนี่แหละ เหมือนกันเลยนะ ก็ตัวแรกนะครับอ่าเจนนิเฟอร์นะครับยูกะเนาะก็ตามนี้หน้าตาแม่งอย่างกับเห็นไตเลยเฟี้ยวมาก ส่วนซาโอริผมค่อนข้างชอบนะครับเนาะป้อนนมให้มานะค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับลิงกุนะครับในกาชาเนาะก็ทำหน้าเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเค เราไปดูการจัดตัวกันดีกว่านะครับผมเข้า unit เนาะมาแล้วนะครับผมก็ unit นะครับผมเลือกที่จะใช้เป็นเจนนิเฟอร์นะครับผมเนาะเจนนิเฟอร์ collab น่าจะ Bunny Girl นะครับ แล้วก็อ่าลิงกุของผมนะครับเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อ่าลิก้านะครับก็เป็นตัวดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์นะครับก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองอัพ skill เวลสี่นะครับก็ตัวสุดท้ายนะครับซาโอรินะครับที่โคตรจะเก่าเลยนะครับเนาะก็เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เมื่อก่อนโหดมากเลยนะครับตอนที่ยังไม่มีอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ค่อนข้างเก่งเลยเป็น meta เซตหลังนะครับตามนี้นะครับถามว่าทุกคนจะรู้ได้ยังไงว่าจัดตัวอะไรนะครับกดตัว I นะครับขึ้นมาเนาะอ้าวทำไมไม่ขึ้นล่ะ เอ้าทำไมเป็นอันนั้นอ่ะโอเคเป็นว่ามันไม่บอกนะครับเนาะก็ตามนี้นะครับดูไว้นะครับเจนนิเฟอร์ยูกะนะครับผมแล้วก็อ่าในนี้มันจะแนะนำนะครับเนาะก็เจนนิเฟอร์นะครับซาโอรินะครับลิงกุแล้วก็ลิก้าเซโตะนะครับสี่ตัวนี้เอาอะไรเป็น lead ก็ได้นะครับผมเอาเจนนิเฟอร์ขึ้นนะครับเนาะก็ตามนี้ต่อไปเราไปดูอ่าพวกอ่า achievement special ดีกว่านะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามันมีกิจกรรมเว้นนะครับ เล่นก็ค่อนข้างง่ายนะครับ เล่นแอบบี้ห้าเพลงนะครับเนาะ แล้วก็เพลงไอดอลนะครับ ตามนี้ ไอ้เมื่อกี้อย่าไปสนใจนะ อันนี้ก็อ่าเป็นแต้มกิจกรรมนะครับ ให้เล่นอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ติดหนึ่งในห้านะครับ ไปดูอันดับอะไรพวกนี้เป็นต้นนะ Achievement นะครับ ก็อย่างที่พูดไปนะครับ มีเนาะผมได้อ่าป้ายนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรดีแหละ โอเค ป้ายนะครับ ก็อยู่ไหน นี่นะครับ ป้ายนี้นะครับเนาะ ตามนี้เลยนะครับ ที่มันเป็นอยู่ในเว้นนะ ไป เราไปดูเว้นกันดีกว่าว่ามีอะไรสุดยอดหรือเปล่า ก็เว้นหมดวันที่อ่ายังไง วันที่แปดนะครับแปดกันยานะครับ น่าจะใช่นะแปดกันยานะครับ เวลาทุ่มหนึ่งของประเทศไทยนะครับเนาะเว้นนี้ก็จะปิดนะครับ ก็อ่าประมาณหกโมงห้าเก้าก็จะโดนเด้งออกจากห้องนะครับเนาะไม่ว่าคุณจะเล่นใกล้จบหรือไม่จบมันเด้งออกห้องหมดเลย มาเวนนี้ก็เป็นบิงโกตังนะครับ ก็ดูเอานะครับ นี่เนาะหลายๆคนอาจจะแบบเอ้ยมันไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะรายละเอียดบอกว่าแบบอ่าเล่นอย่างไรให้ได้ตังค์เยอะนะครับบิงโกขนาดไหนนะครับ มีบอกระดับตั้งแต่สิบนะครับ คูณสิบคูณสิบห้าคูณยี่สิบห้าคูณห้าสิบ เจ็ดห้า หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ไม่รู้ สองพันป่ะจำผมไม่เคยได้นะ เคยได้แค่ร้อยเดียว โอเค เราไปดูของกันดีกว่านะครับ ก็นะครับมันแจกลิก้าเซโตะนะครับในเว้นนะครับเผื่อใครไม่มีลิก้านะครับเนาะก็มาเล่นหาเจ้าลิก้าได้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ เก่งกว่าหนึ่งปีนะ ประมาณหนึ่งปีนะครับ เก่งกว่าพอกับหนึ่งปีนะครับ skill ก็ไม่ได้เปรียบเท่าหนึ่งปีนะครับ แต่มันก็เล่นได้นะเผื่อคนที่ไม่มีนะครับ ตามนี้เลยครับ ก็เก็บให้ครบสามแสนนะครับ ก็จะได้ลิก้าบวกสี่นะครับ ตามที่เขาเคลมไว้นะ ก็เป็นตัวฟรีที่น่าหาอยู่ตัวหนึ่งนะลิก้าสำหรับคนที่ไม่มีนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นป้ายนะครับ แล้วก็ม้านะครับ ยึดม้าครับม้า โอเค ตามนี้เราก็ไปยึดม้ากันเรียบร้อยครับ ม้าก็ค่อนข้างน่ารักนะครับ โอเค ยึดม้าไง ป้ายก็ตามที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ก็ใครจะลงอันดับอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าบิงโกตังนะครับ ใครที่บิงโกตังได้แบบหลักล้านนะครับ หลักแสนบ่อยๆ อะไรประมาณนี้มันก็จะได้อันดับดีๆนะครับ เวลาเว้นลีก็จะได้อ่าเจ้าอันนี้มาเอาไว้ซื้อเพลงนะครับเนาะเป็นเพลงพวก collab เป็นเพลงพิเศษต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไดรี่นะครับ ก็สำหรับคนขยันเลยนะ ก็จะได้นะครับ โอเค รีวิวเว้นก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เรามาสรุปดีกว่านะครับ ว่าเพชรรับได้เท่าไหร่นะครับ ก็เพชรรับได้ทั้งหมดหกร้อยห้าสิบครับ เนาะอ่าน story นะครับ ได้อ่าได้ประมาณห้าสิบนะครับ ก็เจ็ดห้าสามห้าเนาะก็ไปอ่านให้ครบเจ็ดอัน แต่ผมยังไม่อ่านนะครับ ผมไปอ่านหลังๆละกันนะครับ อันนี้สามร้อยห้าสิบอ่าน story นะครับ เข้ามาแลกของนะครับ ก็จะได้อีกสามร้อยนะครับ รวมเป็นหกร้อยห้าสิบนั่นเอง โอเคนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ โอกาสหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมรอดูได้ช่องนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องจากเพื่อนๆไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขออภัยสำหรับที่มารีวิวเว้นช้าด้วยนะครับผม